นั่งอยู่แล้วแคมก็ได้
มันเฮาอยู่มันมีบอสเลย
นั่งอยู่แล้วยิ้มก็ได้
โอ้ ได้มื้อได้ยามบ่สมอย บ่อนน่ะบ่ ฟ้าก็ซื้อนี่บ่
ฟ้าก็ซื้อได้
<laughs> ได้มักมันเฮิงอะเนาะ เออ มันสิไปได้บ่ <laughs> งานผ้าป่าประจำปีบ้านโนนเจริญได้ ของอยู่หม่องหนึ่งได้ โอ้ ของอยู่หม่องหนึ่งได้ แหอยู่หม่องหนึ่งก็ง่าย ใช้ไปเอาของยังบ่มา ตอนนี้ได้ปลาใหญ่แล้ว ย่างไปเอาของ ปลาเจียย่างไปเอาของ ผู้ถือของต่างหากได้ ผู้ตึงแหต่างหากได้นี่ บาดนี้มันได้ปลาแล้ว ผู้นี้ได้ปลาแล้ว เสียปลาใส่ของ มันเป็นของแล้วก็ลุ่มแล้วนี่ ก็ลุ่มแล้วมันเป็นของแล้ว กลุ่มใหญ่ไปแล้ว อันกลุ่มใส่ปลา มันเป็นของนะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศงานผ้าป่าประจำปีเพิ่นได้ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง ห้วยยาง บ้านโนนเจริญอันนี้ บรรยากาศคักได้ คนมาผ้าป่า ย้อนผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศได้ ปีหนึ่งกะสิมีเทื่อหนึ่งได้ ผืนละ 20 บาทต่อคน ต่อผืน ต่อแห ต่อจะดุ้งล่ะนี่ ไปมาได้บ่ได้ก็ต้องเสียละ 20 บาท ในงานผ้าป่าห้วยยาง ห้วยยาง บ้านโนนเจริญ ผู้ข้าป๋าทองคำพาชม พามาชมงานผ้าป่าได้มื้อนี้ งานผ้าป่าประจำปีพระเจ้าได้ นี่ ผู้พิชิตความหนาวไว้ไง ซุมนี้บ่ย่านหนาวซุมนี้ อากาศเย็นได้มื้อนี้ เย็นแท้มื้อนี้ แต่เขาเจ้ายังมาตึกไว้ง่าย วันตุ้มโฮมคนตึกแหเสมงคือจะรุ่งมื้อนี้ บรรยากาศคัก เพราะว่าคนมาหลายนะ
อันลงมันยากเด้ออันหา
มาพอดีบาดนี้ นี่ หมาก็มาเด้ หมานี่ก็ได้ หมานี่ก็มาโลดเลยนี่ หมานี่ก็มาโลด จักหมาไผได้นี่ หมาไผมาโลดได้นี่ หมาไผมาโลดได้นี่ มาโลดแท้นี่ หมาไผนี่ แม่นหมาโตเบย มาเลาะหาผู้เจ้าหรือมาเลาะหมาหมานบ่ โอ้ ลงไปหยังบาดนี้ อ๋อ หมานี่คือลงห้วย มันพากินน้ำบ่ เบิ่งแล้วนี่ สงสัย สงสัย งานผ้าป่าปีนี้ หมาก็มาเลาะนำได้ หมาผมความหลายหมา หมาก็มาเลาะบางคนนะ